ตื่นเช้ามาในวันที่ฝนตก <laughs> เพื่อน ดู ทำอะไรไม่ได้ ไม่สบายอีกต่างหาก พี่หมื่นก็ติดหวัดจากยายแล้ว คั้นส้มผักก็คั้นไม่ได้ นั่งมองสวนกัน แทนแทนแทน Wunderschön, wunderschön regnet, wunderschön. <laughs> ว้าย อย่า ถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นเหรอ อย่ามากระดุกกระดิก เดี๋ยวโยนโทรศัพท์ทิ้งช่วยเลย ใครจะซื้อให้ใหม่ ดู น่าจะคั้นส้มผักแล้วนั่งพักผ่อนก่อน ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวจะไปหาเก็บผักบุ้งให้จิ้งหรีด โอ้ มะเขือเทศป่วยเปล่า ถ้าเมืองนอก ถ้าตกโดนใบหน่อยหนึ่ง สัก 3 วันนะ เริ่มป่วย จะคั้นส้มผักเพื่อนๆ อุตส่าห์ตากแดดไว้ <laughs> เมื่อเช้ามาโดนน้ำฝน <laughs> ฟื้นคืนชีพ นี่ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเนาะ เพราะว่าเคยถ่ายให้ดูบ่อยๆแล้ว เอาปลาหัวปลาออกมาว่าจะต้มกิน คิดไปคิดมา โอ้ ต้มยำหัวปลาดีกว่าเนาะ ก็เลยไปเดินหาเก็บสารพัดเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบชี ผักชี ผักชีใบเลื่อย เนาะ นี่ไปเอาพริกมาจากบ้านยายพร ต้มอยู่นี่ ไม่ได้ไปทำบ้านยายพรนะ ไม่ได้ทำครัวไฮโซ แต่ว่าเดี๋ยวจะคั้นส้มผักก่อนนี่ เนาะ ส้มผักก็ไม่มีอะไรมาก เคยทำให้ดูบ่อยแล้วนะ ใส่เกลือลงไป ถ้าให้มันเหี่ยวมันจะคั้นง่ายเนาะ แต่ว่าขี้เกียจรอแล้ว อยากกินนะ กินกับ ยายชอบกินกับน้ำพริกปลากระป๋อง อร่อยอร่อย ไอ้นั่นขึ้นแล้วอะ ผักไอ้นี่ยาย เขาเรียกอะไรนะ เพลี้ยเหรอ เริ่มขึ้นแล้ว เห็นเขาบอกว่าให้เอายาสูบมา ให้เอายาสูบมาแช่น้ำแล้วเอาไปฉีด เดี๋ยวลองดู นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราจะปิดไว้ อากาศเย็นๆหลายวันแล้วจะได้กิน 2-3 วันแล้ว นะ นี่ ต้มยำหัวปลา เดี๋ยวจะผ่าก่อน ที่แบ่งไว้ให้แฟนยาย แบ่งให้แฟนยายแล้วยายก็เลยเอาแบ่งเนื้อไว้ทอดให้เขา แล้วก็เหลือไว้เป็นหัวๆเนี่ย นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเกลือล้างน้ำส้มสายชู เอาเมือกมันออกหมดละ ทีนี้ก็หม้อตั้งไฟ ใส่เครื่องเน้นๆเลยนะคะ สงสัยแก๊สจะหมดแล้วเพื่อนๆ อย่าหวังว่า แกงสุกก่อนนะค่อยหมด หั่นผักรอ คั่วพริก ใส่พริกขั่วหอมๆเนาะ มันไม่หอมมาสิ <laughs> เป็นหวัดมันไม่หอมมาสิ เดือดแล้ว ตอนแรกยายว่าจะลวกก่อนแล้วค่อยมาต้ม ไม่เอาขี้เกียจ เอาอย่างนี้แหละง่ายๆดี ลวกแล้วค่อยมาต้มมันเสียเวลา เอาอะไรมากมาย ต้มเหมือนต้มหัวปลาน่าอร่อยวะใส่น้ำข้นนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะต้ม เหมือนต้มยำหัวปลานะเพื่อนๆ แบบว่าใส่พริกเผาใส่ นมเข้าไป แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ก็เลยไม่ใส่ดีกว่า เอาน้ำใสๆนี่แหละ เอาใบกะเพรามาใส่ด้วยนะเพื่อนๆ โอ้ย แค่นี้แหละ ฝนตกๆ ได้แค่นี้แหละ ถ้าจะใส่พริกเผาก็ ค่อยกินพรุ่งนี้ มาดัดแปลงเอาพรุ่งนี้ได้ เอาพรุ่งนี้ใส่พริกเผาใส่นมลงไป วันนี้กินแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้ลูกชายยายมาเอาไป เอาไปให้ยายพรตาเอียงกิน มันหลายหัวเพื่อนๆ เสร็จ ซดน้ำร้อนๆ โอ้โห แซ่บ ซดน้ำก่อน ซดน้ำเล่นๆ ก่อน หอม ต้มปลา ต้มปลา หอมสมุนไพร ทำเป็นข้าวต้มปลาก็ได้นะ เอาข้าวมาใส่ให้ข้าวต้มปลา ขี้เกียจลงหาส้อม กำลังอร่อย อร่อยอยู่ ปลามันสดเนาะ มันไม่เหมือนเมืองนอก มันหาปลาสดไม่ได้ อะไรมาใส่ข้าง